โย่ hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาเกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์กลางคืนตลอดไป EP ที่ 32 แล้วนะ ยาฮู ซึ่ง EP นี้ผมกะว่าจะมา <coughs> หา เอาง่ายพวกแตงโมหรือพวกไผ่ไม้ไผ่หรืออะไร แล้วก็ เมล็ดมะพร้าวนั่นแหละนั่นแหละ จาก ผมก็ได้สำรวจหลังจากที่ผมอัดคลิปแล้วก็ลงคลิปไปนะ คือมันอยู่ทางนู้นทุกคน มันอยู่ทางนู้นทุกคน ผมไปหามาแล้ว ซึ่ง อยากจะพาไป เจ้านาย เจ้านาย จะไปไหนล่ะครับ คือฉันจะไปที่ป่าจังเกิล เฮ้ย ไปด้วยสิครับ ขอโทษนะ อยากจะพาไปด้วยอยู่แต่มันอันตรายเกินไปสำหรับนายนะ นะ เดี๋ยวฉันกลับมานะ กลับมาเดี๋ยวให้อาหารเลย นะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอนะ เอาจริงนะ ผมอยากจะพามันไปอยู่นะทุกคน แต่มันอันตรายเกิน ใช่ ไม่กล้าพาไป ถ้ากลัวพาไปแล้วตายอ่ะ นั่นแหละ แป๊บนึงนะ แล้วผมก็ได้อัปเดตในการใส่แท็กเวลาแล้ว ซึ่งมันอยู่ทางเฉียงนี้นะทุกคน แป๊บแป๊บ ผมต้องออกทะเลใหญ่ก่อน อ้าว อุ้ย จำตรงนี้ได้อย่างดีเลย ไม่ได้มานานแล้วแฮะ ต้องออกทะเลใหญ่ก่อนทุกคน มันคือเฉียงนะ ตรงนี้ แบบนี้ไม่ใช่นะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บ มันยังไม่ออกทะเลใหญ่ไง ผมเลยบอกไม่ได้ แป๊บนึง ยังบอกไม่ได้อะ แล้วก็เฉียงให้มันลบ อย่างนี้ รีบๆเอาแล้วก็รีบๆกลับดีกว่า โดยวิธีการกลับนั้น นั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ มันเป็นวิธีการกลับที่ โอ้โห โคตรไกลเลย ไม่รู้ว่าผมจะจำได้หรือเปล่านะ มันต้องลบ โอ้โคตรไกลอ่ะ อุ้ยไกลจัดอ่ะ เอาไงผมเคยไปแล้วแหละ แต่มันไกลไงทุกคน โอ้ยตาย ตาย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  ตายแล้ว โอ้ยไกลจัดตอนไหนมันจะถึงวะเนี่ย ขอร้องสักทีเถอะ นี่ไง ถึงสักที โอ้ยตาย รีบๆเอาของแล้วก็รีบๆไปดีกว่า นี่ โอเค โอเค อย่ามานะเว้ย ไม่ได้จะมาสู้ด้วย เฮ้ย นั่นไง รีบๆเอาสักทีเถอะไป โอ้ยมีแม่มดเราจะไม่สู้นะ ไปสิ่งต่อไปก็คือแตงโม แต่คือผมจะเอาเยอะกว่านี้นะ ไม่ได้เอาน้อยขนาดนี้หรอก ในที่สุดก็เจอป่า jungle สักทีโอ้ย ตายตายตาย เอ้ยผมอยากเจออันวัดโบราณจังถ้ำโบราณ temple อะไรไม่รู้เขาเรียกกันนะ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย อย่า หูฟังดีนะบอกไว้ก่อนซื้อมาใหม่ละ หูฟังอ่ะ แยกซ้ายขวาด้วยเอาง่ายมันเป็นหูฟังบลูทูธอ่ะที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้ว่าเสียงผมมันจะแตกหรือเปล่าเสียงมันจะแปลกๆหรือเปล่านะผมไม่รู้นะ อยู่ข้างหลังมี3ตัวโอ้ย4ตัว5ตัว เอาไงมันแยกได้อะทุกคนโอ้ยดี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 ละหูฟังที่ดี เหมาะกับการเล่นเกม มันอยู่ไหนวะเนี่ยต้องการแตงโมนะเนี่ย หาแตงโมด่วนทวน เอ๊อยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วรีบๆเอาดีกว่า อย่าพร่ำเพรื่อเลย ถึงตายผมก็ไม่เสียใจแล้วตอนนี้ในเกมอ่ะ โอ้ยตอนนี้นอนตาหลับได้แล้ว เอออย่างนี้แหละ โอเคน่าจะพอแล้วเอาไว้ในการปลูก ต่อไปสิ่งต่อไปก็คือที่ผมต้องมาหาคือ อะไรนะเอ้ยไม้ไผ่แบมบู อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มีหลายตัวเลยหูฟังแยกได้แล้วเสียงอะ ดีนะมันแยกเสียงได้ เอาไงสาเหตุที่มันแยกได้ก็คือหูฟังโคตรดังเลย ดีจัด ซื้อไม่กี่ร้อยบาทเองน่าจะประมาณ149 บาทเองนะผมสั่งใน ลาซาด้านั่นแหละโอ้โคตรดีจัด แค่149 บาทแต่ดีจัดนะเนี่ย น้ำพูดเรื่องเกมดีกว่าเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องไปผมว่ามันนอกเรื่องนานแล้วนี่โอ้ยเจอสักที โอเคไป คือเอาไง ตอนนี้จะกลับได้เลยก็กลับได้นะแต่เอาไงอยากเจอ temple อะไรนะ ซากโบราณอะไรไม่รู้อ่ะสถานที่โบราณเขาเรียกว่า temple หรือวัดอ่ะนั่นนะ มีข้างหลังหนึ่งตัว กำลังวิ่งแต่ ไม่น่าทันแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าโคตรดีใจเลย EP เนี้ยดีใจแปลกๆ โคตรดี ดีจัด เอ้ย โอเค จะได้เอาไว้ปลูก มีอะไรปลูกแล้ว จะได้มีคอนเซปต์ในการ เอาง่ายคอนเทนต์ในการลงคลิปแล้ว เอาง่ายที่เห็นแต่ก่อนผมลงคลิปขยันลงคลิปแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ขยัน เอาง่ายก็คือไม่ใช่ผมขี้เกียจนะทุกคน ไม่ใช่ผมขี้เกียจนะทุกคน แต่มันไม่มีอะไรจะลงอ่ะ คือมันไม่มีฟาร์มอะไรจะลงเว้ยทุกคน ก็คือผมคิดอะไรฟาร์มไม่ออกอ่ะ เพราะว่าในการอัดคลิปในแต่ละครั้งอะผมอยากให้ มันคืบหน้าบ้างอ่ะแต่ละ EP ผมก็เลยลงช้านะคลิป แล้วก็เอาไงคลิปไม่ออก บวกกับความคิดไม่ออกด้วยแหละคลิปอะว่าจะเอาฟาร์มไปดี ก็นั่งคิดอยู่สักพักอะ ในที่สุดก็เจอ jungle สักทีมีอะไรทำละ มาดิ เฮ้ย โคตรดีใจเลย อ่ะ เอาง่ายทุกคนผมพูดแบบนี้แต่ผมดีใจจริงนะเธอ <coughs> ผมอยากเจอ temple จริงๆนะเว้ยทุกคน มันจะมีหรือเปล่า หรือไม่มี ถ้าเกิดไม่มีคือกลับนะ กลับโดยการทุกคนก็คงจะรู้แหละ ผมจำทางไปบ้าน อ่ะ น่าจะได้นะระเบิดเลย โอเค เอ้ย ครบละ หา creeper ก่อน โอ้โห เอาไง คือผมจำทางมาได้ แต่จำทางกลับไม่ได้ เอ้ย ตีเลย ตีเลย ให้ตีละ ตีเลย ตีเลย โอเค อุ้ยอุ้ยแหลกจัด แหลกจัด เอาเจ้านายกลับมาแล้วล่ะครับ คิดถึงมากเลย ฉันก็คิดถึงเหมือนแกเหมือนกันแหละ เป็นไงบ้างเจ้านาย โอ้ โคตรอันตรายเลย โอ้ อันตรายแค่ไหน เอาง่ายก็คือมันมีซอมบี้โคตรเยอะ แล้วก็ skeleton แล้วก็ creeper อ๋อเหรอครับ ระวังด้วยนะ ตามที่สัญญาแหละ อ๋อ ตามที่สัญญาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เอามาให้นะ เฮ้ย ทุกคน หรือว่าเราจะหลอก ล็อกดี ล็อก ล็อก LOG อ่ะ นั่นแหละ เฮ้ย รู้แล้ว นี่ฉันให้ ไหน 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 นี่ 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 อันนี้ นี่ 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 รสชาติแปลกๆนะเจ้านาย เดี๋ยวนะ เอ้ย เจ้านาย นี่มันเนื้อซอมบี้ไม่ใช่เหรอ ไอ้ฮิฮิฮิ กลับมาเดี๋ยวนี้นะเจ้านาย เดี๋ยวเหอะ แบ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 มานี่ที่แบแบแบ เดี๋ยวเหอะ โอเค ปิดคลิปเลยไหมทุกคน เพราะมันก็ค่ำแล้ว มันจะเอานาน อุ้ยอุ้ยเฮ้ย มานี่เลย อุ้ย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 อันตราย อันตราย เขาคงจะโกรธนะทุกคน เฮ้ย คงจะโกรธ แต่หัวใจขึ้นนะ ปลูกไว้ตรงไหนดีอ่ะ ปลูก ปลูก ปลูกอ่ะ เดี๋ยวจะว่า พี่ คลิปนี้มันสั้นเกินว่ะพี่ แป๊บ แต่ฟาร์มอื่นเดี๋ยวค่อยไว้ที่หลังแต่นี้น่าจะทำ EP หน้านี้ได้อยู่ไป ปลูกแถวๆตรงไหนดี เอาชิบหายละคิดไม่ออก แป๊บนะ แป๊บหาที่ก่อนนะทุกคนอันนี้คือ คิดไม่ออกแป๊บนึง เอาวางไว้เฉยมันก็คือฟาร์มแล้ว ตรงนี้ดีกว่า วางไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็คือฟาร์มเหมือนกันนะ ไว้ วางผิด เอาซอมบี้มาไงวะเนี่ยแป๊บเตรียมอุปกรณ์ต่อสู้ก่อน โอเคงั้นปิดคลิปเลยดีกว่าเพราะว่าเอาง่ายก็คือผมนอน ตี 4 ทุ่มนั่นแหละนั่นแหละก็ผมก็อยากหารู้อะไรบ้างนะ แล้วบวกกับความด้วยทรัพยากรมันไม่มี ใช่ถ้าเกิดผมหาทรัพยากรมาตอนนี้เดี๋ยวทุกคนก็จะเบื่อผมก็ จะไปหาหลังอาทิตย์นี่แหละสาเหตุงั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again นะทำบ๊ายบายครับไว้เจอใหม่นะโอเคผม หลังจากนี้ผมก็จะขอไปหาอุปกรณ์ละอุปกรณ์ในการทำฟาร์มแตงโมอัตโนมัติหรืออะไรอะไรอัตโนมัติงั้นก็ไว้เจอกันบ๊ายบายผมไปละ